พอกับตอนมาเล่นตอนกลางวันเลยนี่ไง ชอบวิ่งหนีกันไม่รู้เป็นอะไรกันคุณผู้ชม
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยโอเกรนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วคุณผู้ชมเย้วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วคุณผู้ชมอะไรหมุนๆเนี่ย เดี๋ยวตีโอเคคุณผู้ชมครับก็คือจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาคุณผู้ชมครับผมก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่กันแล้วก็มีแจกบัตรไกหน้าด้วยคุณผู้ชมครับก็คือกิจกรรมใหม่จะได้ตัวละครใช่ไหมผมก็จะมาแจกบัตรไกหน้าพร้อมตัวละครฟรีนะครับถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมเม้น UID ไว้ด้วยห้ามฝัดข้อความนะครับขี้เกียจลบโอเคนะครับ ก็ไปดูกิจกรรมกันเลย โอเคคุณผู้ชมกิจกรรมในวันนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมนี้คุณผู้ชมเอาหายไปไหนละกดนี่ก็ได้คุณผู้ชมครับนี่ กิจกรรมเติมครบจบแน่คุณผู้ชมครับก็คือเป็นกิจกรรมที่ แจกตัวละครใหม่คุณผู้ชมครับเพียงเติม คุณผู้ชมครับเพชรนะครับคุณผู้ชมมูลค่า99เพชรคุณผู้ชมก็สามารถรับตัวละครใหม่ไปได้แล้วคุณผู้ชมครับก็คือ99เพชรเท่ากับเท่าไหร่พี่ก็เริ่มตั้งแต่35บาทคุณผู้ชมครับขึ้นไปคุณผู้ชมครับก็คือ กิจกรรมที่ดีมากคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าเติมถึง399เพชรคุณผู้ชมรับไปเลยนะคุณผู้ชมครับ skin รถมอไซค์นะคุณผู้ชมครับตัวใหม่คุณผู้ชมนี้ไม่เหมือนตัวเก่านะก็คือเป็น skin ที่มาใหม่คุณผู้ชมครับมีความสวยงามเป็นสีฟ้าคุณผู้ชมครับน่าสะสมเหมือนกันกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่24คุณผู้ชมครับจนถึงวันที่26 เมษายนคุณผู้ชมครับก็สามารถที่จะเติมเพื่อรับของรางวัลได้แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ใช่สายเติม ก็อย่างที่บอกว่าเม้น UID ไว้ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันเสาร์พี่ก็จะมาแจกเป็นบัตรแกหน้านะคุณผู้ชมครับมูลค่า40 บาท ก็คือได้ตัวละครคุณผู้ชม ก็คือ40 บาทก็คือเป็น22ใบใบละ67 diamond 2ใบก็120 134 diamond นะคุณผู้ชมครับก็คือก็จะได้ตัวละครใหม่1ตัวแล้วก็ได้เพชรอีก134เพชร ไปซื้อตลาดมืดคุณผู้ชมครับใครที่ได้ตลาดมืดถูกๆก็ โชคดีไปคุณผู้ชมก็คือจะแจกเป็นบัตรแกหน้าพร้อมกับตัวละครใหม่แล้วก็คือง่ายๆว่าพี่จะเติมให้เลย คือพี่จะเติมให้ถ้าน้องได้บัตรเนี่ยถ้าน้องได้จากพี่ไป120กว่าเพชรใช่ไหมถ้าน้องได้ตลาดมืดถูกน้องก็จะสามารถซื้อบัตรเปลี่ยนชื่อซื้อบัตรสร้างห้องซื้ออะไรได้แบบว่า หลายอย่างเลยคุณผู้ชมครับสามารถเอาไปใช้ต่อยอดได้เลยนะครับสำหรับใครที่ได้รางวัลในครั้งนี้นะก็พี่ก็จะเติมให้ตัวเองด้วยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพี่จะมาเติมของตัวเองให้ดูคุณผู้ชม ก็แต่ของพี่จะเติมเป็นแบบนี้ โอเคคุณผู้ชมผมก็เติมเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครับนี่ไง ถามว่าทำไมพี่ถึงเติมตรงนี้ครับพี่ก็เพราะว่า งบไม่พอคุณผู้ชมครับ งบมีจำกัดนะ นี่ได้ตัวละครใหม่คุณผู้ชมครับได้เลยเห็นปะก็ถ้าเกิดใครอยากได้ตัวละครใหม่แบบนี้ก็อย่าลืมคุณผู้ชมครับกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมเม้น UID ไว้ด้วยนะอย่าฝัดคอมเมนต์นะครับคุณผู้ชมผมสุ่มแจกนะครับ ก็คือถามว่าทำไมพี่ถึงไม่เติมนี้ก็เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่างบไม่พอ <laughs> คืองบพี่มีจำกัดพอดีเพื่อพี่ช็อตนิดหน่อยคุณผู้ชมเกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะคุณผู้ชมก็เลยทำให้งบไม่พอคุณผู้ชมก็คือสามารถที่จะเติมให้ได้ คือถ้าเติม20 บาทอ่ะพี่ก็จะเติมแบบว่าแจกได้5คนใช่แต่วันนี้พี่จะแจกเป็นแบบตัวละครใหม่เลยแจกเป็น40เลยคุณผู้ชมครับก็จะแจกได้ประมาณ 1 2 3 4 ได้4คนคุณผู้ชมครับคือพี่รวมงบไปเป็น160 บาทคุณผู้ชมครับเป็นงบไว้สำหรับแจก FC ก็แจกน้องๆล่ะใครเป็นผู้โชคดีคุณผู้ชมก็ได้เป็นบัตรไกหน้าก็คือเติมให้เลยเมน UID อย่างเดียวแล้วก็ได้เป็นตัวละครใหม่แน่นอนคือตัวละครใหม่ได้แน่แต่อยากได้รถไปเติมเอง <laughs> ได้ตัวละครใหม่แล้วก็เพชรไปลุ้นในกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดคุณผู้ชมครับถ้าใครที่ไม่ใช่สายเติมเลยจะได้ถูกใช่ก็ได้เงินรอบนี้ไปได้จากนี้ไปก็ เติมไม่เต็มที่คุณผู้ชมครับก็ซัดให้เต็มที่ไปเลยนะครับก็ตามนั้นไหนอ่ะเขาบอกว่าลด 50% ไม่เห็นลดเลยตัวอีโวอ่ะ อ๋อตัวอีโวลดคุณผู้ชมครับลดราคาด้วยแต่ผมไม่สุ่มอะไรละคุณผู้ชม ก็ถ้าเกิดใครเป็นสายฟรีก็จะได้เป็นทันทีคุณผู้ชมอย่าลืมนะเมน UID ด้วยแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์คลิปให้ผมด้วยนะครับแล้วก็รอลุ้นเอาว่าตอนเย็นน้องจะได้ไหมพี่จะประกาศผลตอนเย็นนะคุณผู้ชมครับส่วนกิจกรรมสายฟรีอื่นๆ เดี๋ยวพี่มาลงอีกคลิปหนึ่งนะคุณผู้ชมครับถ้าเกิดใครที่แบบว่าเอ้ย พี่เขาบอกว่าเอ้ยนิสัยดีว่ะเขาแจกจริงเขาแจกนู่นแจกนี่คุณผู้ชมเคยดูคลิปแจกของผมบ่อยๆนะก็ กดดูคลิปอื่นให้ผมมั่งก็ได้นะคุณผู้ชมครับ <laughs> โฆษณาจะขึ้นช่วงนี้ยอดตก ยอดเงินตกมากคุณผู้ชมครับคืองบไม่ค่อยจะมีเลยแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะพี่ก็ยังไม่แจกครับพี่จะแจกทุกอาทิตย์อย่างนี้แหละแต่ว่าจะแจกมากแจกน้อยก็อย่างที่บอกมีคนถามว่าเอ้ยพี่ครับพี่แจกเท่าไหร่ครับต่อสัปดาห์ก็ แล้วแต่ครับบางทีก็แจกขั้นต่ำเลยพี่แจกบัตรละ25 ใบ ถ้ามากหน่อยถ้าเกิดแจกแพงหน่อยก็จะแจกน้อยลงก็คือประมาณว่า4ใบ3ใบเงี้ยแต่เที่ยวก่อนเหมือนพี่จะแจก50ไป5ใบเลยนะ ไม่รู้ว่ากิจกรรมอะไร แต่เที่ยวนี้คือมันมีตัวละครมาไงเขาว่าตัวละครใหม่ไปดูทักษะตัวละครใหม่กันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมว่าตัวละครใหม่ดียังไง สำหรับตัวละครใหม่อยู่ไหนวะ อ้าว อันนี้คุณผู้ชมครับตัวละครใหม่คุณผู้ชมครับ
All adrenaline.
ตัวละครใหม่เป็น skill กดใช้คุณผู้ชมครับก็คือได้ HP เพิ่มชั่วคราวคุณผู้ชม 80% เพิ่มความเสียหายต่อ ice wall และโล่ของโคโน่ 40% นะครับเป็นระยะเวลา 10 วิ cooldown 150 โอ้โห cooldown นานมากก็คือเพิ่มเลือดชั่วคราว 80 ก็คือเฮ้ยไม่แน่คุณผู้ชมว่าอาจจะโกงก็ได้ระหว่างที่บวกกันอยู่อะถ้ากดใช้ตัวนี้ได้เลือดเราจะเพิ่มขึ้น 80 หน่วยทันที แล้วก็ความเพิ่มความเสียหายต่อ ice wall แล้วก็โคโน่คือถ้าเจอโคโน่แล้วกดตัวเนี้ยเลือดเราจะเพิ่มขึ้นแล้วเราสามารถยิงโคโน่ได้แตกเร็วขึ้นคุณผู้ชมครับก็ เฮ้ยถือว่าเอาเรื่องนะการอัปเกรดคุณผู้ชมครับก็ใช้เป็นไอ้นี่อัพแล้วกันนะคุณผู้ชมผมก็ลองอัปเกรดดู
Spread your wings and fly.
อัพได้แค่ไหนอัพได้แค่เลเวล2ใช่ไหมเนี่ย ผมอัพได้แค่เลเวล3คุณผู้ชมอัพต่อไม่ได้คุณผู้ชมการใช้งานเป็น skill กดใช้หรือ skill ติดตัวเนี่ย อย่าบอกเป็น skill ติดตัวนะ ใช่ปะ แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมครับขอลองเลือกตัวละครสักตัวหนึ่งก่อนเลือกตัวนี้แล้วกัน โอเคเลือกตัวละครตัวนี้ skill นี้ เป็น skill กดใช้คุณผู้ชมครับ ก็คือเริ่มต้นตอนนี้ก็คือสร้างความเสียหายต่อวงโคโน่ 61% cooldown 130 วิคือยิ่ง up level skill ยิ่ง cooldown นานเหรอ แล้วเราก็จะไปลอง skill คุณผู้ชมว่ารูปแบบ skill เป็นแบบไหน ไปลองในโซนนะคุณผู้ชมครับ เอ้ยแป๊บนึงรับบัตรสร้างห้องให้น้องก่อน ก็ clan ผมก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันคุณผู้ชมครับ ก็รับบัตรสร้างห้องได้นะเที่ยวนี้ ส่วนคนที่ขอ clan ที่ยังไม่ได้เข้าก็รอนิดนึง ตอนนี้ clan ก็ใกล้ level up คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมกะว่าถ้าเกิดผมได้เพชรรอบนี้ผมจะ up clan ให้แบบสามารถรับคนเพิ่มได้นะ ถามว่า clan พี่เข่งอะครับ clan พี่ก็ไม่ได้เข่งมากนะ1,800อันนี้ก็คือแบบเล่นกันเฉยๆคุณผู้ชมครับไม่ได้บังคับให้เล่นนะ คือไม่เล่นก็ไม่ว่าคุณผู้ชมครับ clan พี่ไม่เล่นก็ไม่บินนะครับ เพราะว่า ยังไงพี่ก็ไม่ซีเรียสเรื่องบัตรสร้างห้องอยู่แล้วพี่มีเยอะคุณผู้ชมครับ แค่ว่าใครอยากได้ก็เล่นไปคุณผู้ชมครับก็ได้มาเป็นรางวัลนี่ แต่ว่าถ้าเกิดเห็นว่ามันใกล้เต็มพี่จะทำนะคุณผู้ชมครับเพื่อลูก clan เพื่อช่วยลูก clan คุณผู้ชมครับ โอเคไปลองดูกัน เข้าโซนนานมาก แค่จะไปลอง skill เฉยๆคุณผู้ชมครับ อยากรู้มันเป็นไง
โอเคคุณผู้ชมครับเฮ้อ โอเคเราจะมาลองกัน ผมเล่นในโทรศัพท์ไม่ค่อยเก่งนะคุณผู้ชม เฮ้ยแต่เลือดเต็มเลยคุณผู้ชม โอ้ยอัดตัวโนหนึ่งเวลาเนี่ย เหมือนมันจะเพิ่มเลือดอยู่แรกๆนะต้องลองเดี๋ยวลองตอนเลือดลดที่ผู้ชมเมื่อกี้ลืมลองตอนเลือดลด โอ้ยมันดึงไม่ขึ้นว่ะ โอ้ขนาดเล็งหัวขนาดนี้ดึงไม่ขึ้นระวังเป้าไม่ได้ ว่าแต่เราวิ่งหนี พอกับตอนมาเล่นตอนวันเลยนี่ไง ชอบวิ่งหนีกันไม่รู้เป็นอะไรกันคุณผู้ชม ถ้าเกิดเลือดเราไม่เต็มเวลากดเติมเลือดเลือดมันจะเต็มให้ป่ะเดี๋ยวผมกอไปเรื่อยคุณผู้ชมครับตอนกว่าเจอนะอ้าวตอนยิงตามผู้ชม
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณน้องคนนี้นะครับ ที่อยู่เล่นเป็นเพื่อนนะครับคุณผู้ชมตีหนึ่งกว่าๆนะครับ มาได้ไงไม่รู้
ดังนั้น เฮ้ยสุดยอดได้เรื่องอยู่ เอ้าอัดตัวเฉย
ผมต้องกดละ พอกดเพิ่มปุ๊บคือ มันไม่ได้เพิ่มเลือดตลอดชมว่าเลือดมันจะคอยลดลงเรื่อยๆดูดิเลือดมันลดลงเรื่อยๆจากการใช้ของมันอะ ระยะไกลเกินไปเหรอ ไปนะเพื่อนโทษที ไปละ โอเคคุณผู้ชมก็ skill ตัวละครนะเท่าที่ไปลองมาคุณผู้ชมครับก็ พอมันยิงงัดหัวไม่ขึ้นมา ไม่เล่นในโทรศัพท์เลย เท่าที่ผมไปลองดูคุณผู้ชมครับ skill ตัวละครนี้คุณผู้ชมครับบอกเลยว่า กากมาก <laughs> ไม่มีประโยชน์ ประโยชน์ไม่มี ตายฟรีว่าเล่นนะผู้ชมครับก็เอาเป็นว่าเป็นของแจกฟรีลุ้นบัตรเกน่าเอาไปแล้วกันนะไม่ต้องไปลุ้นหรอกตัวละครเนี่ย ก็ตามนั้นผู้ชมไปละคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับไป